สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เล่าเรื่องหลอน มีใครเคยเดินทาง แล้วต้องการผ่านหาทางเดินทางลัด เพื่อจะไปถึงให้เร็วยิ่งขึ้นไหมคะ และนี่คือทางลัด ซอย สิบสาม ตอนที่หนึ่ง บางสิ่ง ที่รออยู่ในความเงียบ แสงไฟสลัวของโคมไฟถนนกระพริบเบาๆคล้ายกับหัวใจที่เต้นแผ่วของคนที่กลัวสิ่งลี้ลับ ถนนสายเล็กทอดยาวอยู่ด้านหลังวัดร้าง ชื่อของมันถูกผู้คนเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า ซอย สิบสาม ซอยแคบแสงไฟไม่เคยส่องถึงปลาย ข้างทางมีหญ้าขึ้นรกชัน มีกลิ่นสาบเปียกชื้นของดินที่เหมือนเพิ่งถูกฝังอะไรบางอย่าง และเสียงสวดแผ่วเบาที่ไม่รู้มาจากที่ใด ลอยมาในยามค่ำคืน ทุกวันพระใหญ่ เอ็งอย่าเดินซอยนั้นนะลูก เสียงยายคำพูดเฒ่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เตือนเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า พีม ขณะเขาเก็บเป้เตรียมออกไปหางานตอนพลบค่ำ แค่ทางลัดหลังวัดเองยาย จะกลัวไปทำไม พีมพูดพร้อมรอยยิ้ม เขาคิดว่ายายคำพูดไปเพราะกลัวเกินเหตุ ในยุคนี้ยังจะมีผีหรือเสียงสวดอะไรไร้สาระอีกหรือ มันไม่ใช่แค่ทางลัด มันคือทางผ่านของผู้ที่ไม่ได้รับการส่งกลับ ใครเข้าไปแล้ว ถ้าหัวใจไม่แข็ง จะไม่ได้เดินกลับออกมาในร่างเดิม ยายคำพูดพลางกอด อกแน่น น้ำเสียงสั่นเหมือนนึกถึงความทรงจำบางอย่าง แต่พีมไม่สนใจ สำหรับเขามันเป็นเพียงแค่ซอยแคบๆที่ไม่มีใครกล้าเดิน และนั่นทำให้มันกลายเป็นทางที่เงียบ ไม่มีรถ ไม่มีผู้คน และดูเหมือนจะเร็วขึ้นสักสิบนาทีในการเดินทางกลับบ้าน ยามค่ำคืนในวันพระใหญ่ ฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่ดาว พีมก้าวเท้าเข้าสู่ซอย สิบสาม โดยไม่ลังเล เสียงฝีเท้ากระทบกับหินกรวด ก้องกังวานในความเงียบ ทันใดนั้น เสียงสวดแผ่วเบาก็แว่วมา นะโมตัสสะภะคะวะโต พีมหยุดชะงัก เขาหันซ้ายหันขวา ไม่มีวัดไม่มีวิทยุ มีเพียงเสียงสวดที่ลอยมาตามลม คงเปิดเครื่องเสียงไว้ละมั้ง เขาพึมพำเบาๆพลางเร่งฝีเท้า เมื่อเดินลึกเข้าไป เขาเริ่มเห็นเงาของพระรูปหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่ใต้ต้นโพที่ขึ้นกลางซอย พีมรู้สึกแปลกใจว่าทำไมพระถึงมาอยู่ตรงนี้ กลางคืน ในซอยที่ไม่มีวัด และไม่มีเสียงของมนุษย์เลย หลวงพ่อครับ จะไปทางออกข้างหน้าต้องเดินยังไงครับ พีมถามด้วยความเกรงใจ พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่งไม่ขยับ หันหลังให้เขา เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิต ขอโทษนะครับ หลวงพ่อ พีมเดินเข้าไปใกล้อีกนิด หัวใจเต้นแรงแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระรูปนั้น เอียงคอช้าช้าๆ เหมือนข้อต่อทุกจุดถูกคลายออกด้วยเสียงกรอบ และทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังแทรกเข้ามาในหัวของพีม เจ้ารู้จักชื่อข้าแล้วหรือยัง พีมเบิกตากว้าง ริมฝีปากแห้งผาก เขายังไม่ทันพูดชื่อออกไป แต่ในใจ เขานึกขึ้นมาได้โดยไม่รู้ตัวว่า ยายเคยพูดถึงพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าหลวงพ่อสมัย ที่เคยหายตัวไปในซอยนี้เมื่อห้าสิบปีก่อน และเมื่อเขานึกถึงชื่อ เสียงในหัวก็หัวเราะเบาๆ ลม หายใจของพระรูปนั้นเริ่มแรงขึ้น เหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังจะตื่น ในเมื่อเจ้ารู้ชื่อข้า เจ้าต้องอยู่กับข้าตลอดไป เสียงนั้นก้องกังวานในหัว ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของพีม ดับมืดลง ตอนที่สอง กระจกไร้เงา ลม หายใจเย็นเฉียบ เสียงลมหวิว และความเงียบที่กัดกินสติ พีมลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกเบื้องหน้าของเขา ไม่ใช่ซอยสิบสามที่มีหญ้ารกครึ้มอีกต่อไป ทุกอย่างเปลี่ยนไป ต้นโพหายไป ไฟสลัวหายไป มีเพียงความมืดที่คล้ายกับอยู่ในโพรงอุโมงค์ ลึก เย็น และไม่มีทางออก นี่มัน ที่ไหนกัน เสียงของพีมดังแผ่ว แต่กลับสะท้อนก้องเป็นสิบเท่า เหมือนเขากำลังพูดกับตัวเอง ในกระจกหลายพันบาน และแล้ว เขาก็เห็นมัน กระจกบานหนึ่ง ตั้งอยู่กลางความมืด ไม่มีขาตั้ง ไม่มีผนัง ไม่มีกรอบ แต่กลับลอยอยู่ตรงนั้น พีมเดินเข้าไปใกล้ และมองดูเงาของตัวเองในนั้น แต่ไม่มีเงาใดตอบกลับมา ในกระจกไม่มีร่างของพีม ไม่มีแม้แต่เงาเงียบ มีเพียงภาพของทางซอยสิบสามที่เขาเพิ่งเดินผ่านมา แต่แตกต่างไปเล็กน้อย ในภาพนั้น เขาเห็นชายคนหนึ่ง เดินตามหลังเขาอยู่ ทั้งที่ตอนนั้น เขาอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้ พีมถอยหลัง มือกำแน่น รู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคน ที่อยู่ใกล้แค่ปลายคอหอย เจ้าเห็นข้าแล้วใช่หรือไม่ เสียงกระซิบกระซาบ เย็นเยียบ ชอนชัยเข้าหู ในเมื่อเห็นข้าในกระจกแล้ว เจ้าก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ จู่ๆ กระจกก็เริ่มแตกร้าว เสียงปริของกระจกแตก เหมือนเสียงกระดูกถูกหักทีละท่อน และจากรอยร้าวนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ เริ่มไหลซึมออกมา ช้าช้าๆ เหมือนหมึกดำที่กระจายในน้ำ พีมหันหลังจะวิ่ง แต่ขากลับหนักขึ้น เหมือนเหล็กที่ถ่วงกับโซ่ ยิ่งขยับ เท้ายิ่งจมลึกลงกับพื้น เขากรีดร้อง พยายามส่งเสียง แต่มันกลับสะท้อนกลับมาเป็นเสียงของตัวเอง ที่ดังแหลมและบิดเบี้ยว ปล่อยกูไป พีมตะโกนสุดแรง แต่มือของเงาดำนั้น กลับคว้าเข้ามาที่ข้อเท้า และเริ่มลากเขากลับสู่กระจกที่แตกสลาย ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าก็พุ่งมา มีเสียงระฆังวัดดังสามครั้ง กัง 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 เงาดำชะงัก มือที่เกาะข้อเท้าพีมคลายออก และร่างของเขาก็ร่วงลงสู่พื้นแข็งอีกครั้ง เมื่อเขาลืมตาอีกที พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าประตูวัด ร่างกายสั่นเทา เหงื่อโชก และไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในมือของเขา คือเศษกระจกเล็กๆชิ้นหนึ่ง ที่ยังสะท้อนภาพซอย สิบสาม ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีใครอยากเห็น เขากำมันแน่น น้ำตากลอ และรีบวิ่งกลับบ้าน โดยไม่หันกลับไปมองทางลัดสายเดิมอีกเลย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ บนฝ่ามือของเขา ที่สัมผัสกระจกนั้น เริ่มมีเงาลางๆ ของใบหน้าอีกคน ปรากฏขึ้นเบาๆ และกำลังยิ้ม ตอนที่สาม วันพระใหญ่ เช้าวันพระ เสียงระฆังวัดดังขึ้นสามครั้ง เป็นสัญญาณเริ่มต้นของพิธีกรรมสำคัญ ผู้คนมากมายเดินทางมาทำบุญ ทั้งชาวบ้าน นักท่องเที่ยว และผู้ศรัทธาที่ถือศีลแปด แต่ มีอยู่คนหนึ่งที่ยืนอยู่เงียบๆใต้ต้นโพใหญ่หน้าวัด ใบหน้าเขาซีดขาว เหมือนร่างไร้เลือด มือกำเศษกระจกแน่น และดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ใช่ เขาคือพีม กลับมาทำไมอีกละโยม เสียงหลวงพ่อกิติดังขึ้น ขณะที่ท่านเดินเข้ามาช้าๆ มือประคองบาตร แต่ดวงตากลับจ้องเขาอย่างลึกซึ้ง ผม ผมเห็นมันครับหลวงพ่อ เงานั่น มันยังอยู่ในกระจก มันยังตามผมอยู่ พีมเสียงสั่น หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ ก่อนถอนหายใจยาว เหมือนคนที่กำลังรับรู้ว่าชะตากรรม ได้วนกลับมาอีกครั้ง โยมรู้ไหม ท่านกล่าวอย่างช้าๆ ซอย สิบสาม ไม่ได้มีอยู่ในแผนที่ เพราะมันคือเส้นทางที่ผุดขึ้นมาเฉพาะกับคนที่ใกล้หมดบุญ พีมหน้าซีด เขาไม่เข้าใจ เขาแค่เดินทางลัด แค่จะกลับบ้านเร็วขึ้น แล้วทำไมมันถึงพาเขาเข้าไปในนรกแบบนั้น ทุกๆปี หลวงพ่อพูดต่อ จะมีคนเห็นซอย สิบสาม ปรากฏขึ้น อยู่ตรงหลังวัด ในคืนก่อนวันพระใหญ่ บางคนเดินเข้าไปแล้วก็ไม่เคยกลับออกมา บางคนกลับมาได้ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกเลย พีมเริ่มหายใจที ขณะที่มือเริ่มร้อนผ่าว เศษกระจกที่อยู่ในมือ ส่องแสงวูบวาบ คล้ายมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน หลวงพ่อช่วยผมด้วย เขาคุกเข่าลง ผมไม่อยากเป็นบ้าผมไม่อยากถูกมันเอาไป หลวงพ่อไม่ได้พูดอะไร แต่เดินไปที่ศาลาเล็กหลังวัด หยิบขันน้ำมนต์เก่าที่มีเศษเทียนและดอกมะลิแห้ง ก่อนจะเดินกลับมา โยมเอามือวางบนขัน พีมทำตาม มือสั่นระริก และเมื่อน้ำสัมผัสผิวหนัง เขาก็เห็นภาพ เห็นทุกคนที่หายไปจากซอย สิบสาม คนที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครจำได้ ราวกับไม่เคยเกิดมา ใบหน้าของพวกเขา บางคน ขาดครึ่ง บางคน มีดวงตาเพิ่มขึ้น บางคน มีเงาอีกตนยืนทับซ้อนอยู่ด้านหลัง และเขาก็เห็นตัวเอง ยืนอยู่ในนั้นด้วย โยมไม่รอดแน่หรอก หลวงพ่อพูดเบาๆ เพราะเมื่อใครได้สัมผัสกระจกนั้นแล้ว เงาที่อยู่ข้างใน ก็จะเริ่มแทนที่ตัวจริงของโยม เหลือเวลาแค่สามวัน ก่อนที่เงาจะกลืนตัวโยมไป และทำให้โยมหายไปจากโลกจริง พีมร้องไห้ เขาไม่อยากหายไป เขาไม่อยากกลายเป็นแค่ภาพสะท้อน มีทางเดียวเท่านั้น หลวงพ่อพูด โยมต้องกลับไปที่ซอย สิบสาม ตอนเที่ยงคืน ในวันพระใหญ่คืนนี้ เพื่อวางเศษกระจกคืนสู่ต้นโพ ก่อนเสียงระฆังวัดจะดังเป็นครั้งที่สาม หากทำได้ เงาจะกลับไปอยู่ในนั้น แต่หากช้าแม้เพียงวินาที เงาจะกลืนทุกอย่าง พิมพยักหน้าทั้งน้ำตา เขาไม่มีทางเลือก เขาต้องทำ ก่อนจะหายไป เหมือนคนอื่นๆ คืนนั้น เที่ยงคืนตรง พิมยืนอยู่หน้าปากซอย สายลมเย็นพัดแรง เงาต้นไม้ไหวเหมือน มีชีวิต เขาก้าวเท้าเข้าไปในซอยอีกครั้ง ท่ามกลางความมืดที่หนากว่าครั้งก่อน ครั้งนี้ เงาไม่รออยู่ข้างหลัง แต่มันเดินเคียงข้างเขา ทุกย่างก้าว พิมรู้สึกเหมือนถูกดึง พื้นจมลึก เสียงกระซิบแทรกเข้าหูไม่หยุด คืนมา เจ้าไม่ควรอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว แต่เขาไม่หยุด แม้หัวใจจะเต้นระรัว แม้เท้าจะหนักเหมือนหิน เขาก็เดินไปถึงต้นโพในที่สุด เขาค่อยๆวางเศษกระจกลงที่โคนต้น และในวินาทีนั้น เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้น กังกังกัง และก่อนเสียงที่สองจะดังขึ้น เงาทั้งหมดก็ถูกดูดกลับเข้าสู่กระจก ราวกับคลื่นถอยกลับทะเล และซอยก็เริ่มหายไป พิมหอบหายใจ มองดูต้นโพที่ค่อยๆกลายเป็นต้นไม้ธรรมดา และทุกอย่างรอบตัว กลายเป็นถนนคอนกรีต ไฟฟ้าสว่าง เสียงรถวิ่ง เขากลับมาแล้ว จากที่ที่ไม่มีใครควรไป และไม่มีใครควรรู้จัก หนึ่งปีผ่านไป ไม่มีใครเห็นซอย สิบสาม อีก แต่หลวงพ่อกิติยังคงตีระฆังในคืนก่อนวันพระใหญ่ทุกปี เพื่อส่งเสียงให้พวกเขาในกระจก รู้ว่าโลกนี้ยังจำพวกเขาได้ และพิมพ์ไม่เคยกลับไปหลังวัดอีกเลย แม้แต่ครั้งเดียว แต่ในกระจกเงาบ้านเขา ทุกเช้าวันพระยังมีเงาแปลกๆที่แอบยิ้ม อยู่เบื้องหลังเสมอ แล้วคุณล่ะ เคยไปทางลัดที่ไหนมาบ้าง สวัสดี ขอบคุณค่ะ